EP 6 พักผ่อนเท่ากับรีเซ็ตร่างกาย แล้วชาเกี่ยวอะไร คนมักเข้าใจว่าพักผ่อนคือแค่หยุดทำงาน แต่ในความจริงร่างกายช่วงนั้นรีเซ็ตเซลล์บวกซ่อมแซมระบบทั้งหมด และถ้าคุณดื่มชาให้ถูกจังหวะ ร่างกายจะเข้าสู่โหมดฟื้นฟูได้เร็วขึ้น โดยเฉพาะชาไร้คาเฟอีนอย่างคาโมไมล์ ลาเวนเดอร์ หรือชาขาวเบาๆ พักผ่อนอาจดูเป็นคำธรรมดา แต่ถ้าคุณพักได้ถูกจังหวะและถูกวิธี มันคือกระบวนการรีเซ็ตร่างกายขั้นสูงสุด วันนี้ The Chrissy Cup จะพาไปดื่มชาเพื่อเชื่อมใจ ร่างกาย การนอน ให้กลายเป็นเครื่องมือเยียวยาทั้งระบบ เพราะบางที การพักอาจเปลี่ยนชีวิตได้ลึกยิ่งกว่าการเร่งทำค่ะ พักผ่อนเท่ากับรีเซ็ตเซลล์แบบลึกที่สุด ตอนคุณหลับลึกคือช่วงเวลาที่ฮอร์โมนสำคัญทำงาน เมลาโทนิน โกรทฮอร์โมน เป็นช่วงที่เซลล์ซ่อมตัวเอง สมองขจัดสารพิษ ตับและลำไส้ปรับสมดุล นี่คือเหตุผลว่าทำไมการนอนดีเท่ากับอายุยืน แต่คุณรู้ไหมคะ ชาสามารถช่วยพาร่างกายเข้าสู่โหมดนั้นได้เร็วขึ้นค่ะ ชาแบบไหนที่ช่วยให้ร่างกายฟื้นตัวจริง 1. ชาคาโมไมล์ช่วยลดความเครียด ช่วยหลับลึก 2. ชาลาเวนเดอร์ สมองนิ่ง อารมณ์เบา 3. ชาใบเตย หรือชาขาวอ่อน ช่วยลดอุณหภูมิภายใน 4. ชาสมุนไพรไม่มีคาเฟอีน ลดภาระระบบประสาท ดื่มประมาณ 30-60 นาทีก่อนนอน แสงไฟสลัวสลัวกลิ่นหอมอ่อนๆ และใจที่เริ่มสงบ คือส่วนผสมของการรีเซ็ตร่างกายที่ดีที่สุดค่ะ ถ้วยที่ไม่แค่กล่อมใจ แต่ฟื้นฟูระดับยีน EGCG จากชาบางชนิด ยังมีผลกระตุ้นยีนซ่อมแซมในช่วงกลางคืน เช่น SIRT1 ที่ทำงานตอนหลับ และ FOXO3 ที่เชื่อมโยงกับยีนอายุยืน การพักจึงไม่ใช่แค่ความเฉื่อยชา แต่มันคือกระบวนการฉลาดของธรรมชาติ และถ้าคุณรู้จักจังหวะบวกถ้วยชาที่พอดี คุณจะได้มากกว่าการนอนหลับ คุณจะได้ชีวิตที่กลับมาสดใสอีกครั้งค่ะ ในแต่ละวันคุณอาจต้องทำอะไรหลายอย่าง แต่ในแต่ละคืนขอแค่ให้ร่างกายได้พักอย่างแท้จริง The Chrissy Cup ถ้วยชาที่พาคุณหลับ พร้อมความรู้สึกว่า วันนี้ฉันเลือกดูแลตัวเองแล้วจริงๆ รักนะคะ จากใจ The Chrissy Cup ค่ะ